สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ อันนี้ก็เป็น EP 2นะคลิปที่ 2 สำหรับเรื่องคนไทยนะพัฒนาการของคนไทยกับสังคมปัจจุบัน นะว่าเป็นอย่างไร คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเราพัฒนาอะไรกันบ้างครับ นะฮะ คงหลายคนจะตอบมาลองตอบดูนะครับลองคิดในใจก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยพัฒนาอะไรกันมาบ้างหรือจะพัฒนาอะไรต่อไปผมจะเปรียบนะครับ นะฮะจะเปรียบเด็ก หรือตัวคนนะฮะเป็นกรวยนะเพื่อรองรับ อะไรหลายๆอย่าง นะที่จะเทใส่เข้าไป นะเป็นกรวยนะอะไรหลายๆอย่างที่ต้องเทใส่เข้าไป กรวยนี้ก็ ผมว่าก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่3ประเด็นนะ ประเด็นแรกก็คือจิตใจ นะจิตใจอยู่ภายในหรืออยู่ในตรงนี้ไม่รู้ นะจิตใจของตนเอง นะความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ความรู้สึกความนึกคิด นะทัศนคติเจตคติอยู่ที่จิตใจนี่แหละครับ นะจิตใจอันหนึ่งที่หนึ่งอันที่สองร่างกาย ที่เราพัฒนาการมาตั้งแต่วัยเด็กๆเติบโตตามวัย นะทานอาหารครบ ได้โปรตีนครบไหมหรือกินแต่แป้งและน้ำตาลน้ำหวานทุกวัน นะหรือกินแล้วไม่รู้ว่าตัวเองได้อะไรไปแต่เอาความชอบตามใจปากตามใจปาก นะทุกวันนี้โรงพยาบาลเปิดเท่าไหร่ก็ไม่พอนะขยายเท่าไหร่ก็คนก็เยอะ เพราะเราไม่ได้ดูแลตัวเองหรือมีระบบที่จะป้องกันตัวเอง นะการรับสารอาหารที่เพียงพอการบริโภคที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาร่างกายออกกำลังกายอย่างนี้นะครับ มีไหมตั้งแต่เด็กขึ้นมานะ สติปัญญา ของเราเป็นไงครับ ยิ่งโตยิ่งฉลาดนี่คือเป้าหมายนะครับ แต่พอยิ่งอายุมากขึ้นในจุดจุดหนึ่งมันก็เสื่อมถอยก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ แต่ถ้ายิ่งโตหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กๆยิ่งเรียนยิ่งเก่งยิ่งเรียนยิ่งเก่งพัฒนาการดีขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการใช่ไหมครับ แต่มันสวนทางนะ ไม่รู้นะครับเขาวิเคราะห์ EQ ของเด็กไทยมาเนี่ยยิ่งโต EQ ไอ IQ โทษที IQ วิเคราะห์ IQ มาเนี่ย ยิ่งอายุมากขึ้น IQ ยิ่งต่ำลง <laughs> นะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมครับว่า เราเรียนรู้ขนาดไหนเราอ่านหนังสือไหมเราพัฒนาทักษะต่างๆของตัวเองไหมเราอยากรู้นู่นอยากรู้นี่อยากพัฒนาสติปัญญา นะหาความรู้เข้าสู่ตัวเอง นะเรียนรู้ด้วยตัวเอง learning by doing เรียนรู้ด้วยการกระทำ learning by yourself นะ self direct learning โอ้มันมีเยอะนะครับ active learning โอ้เยอะแยะหมดเลย นะจะเรียนรู้อะไรบ้างใน3กลุ่มนี้ ร่างกายเนี่ยเราต้องมีคู่มือในการใช้ร่างกายเราหรือเปล่า วิชาสุขศึกษาครับนะชีววิทยา ไบโอเคมีไบโอเคมนะ เยอะแยะไปหมดเลยครับร่างกายเรา anatomy ผมว่าเด็กๆ anatomy ก็เคยเรียนนะฮะว่ามีระบบอะไรบ้าง นะครับ มันจะก่อให้เกิดคนคนหนึ่งนะ นี่ ตัวตนของคนคนหนึ่งตัวตนเนี่ยนะฮะใช้คำว่า self นะฮะ ตัวตนของตัวหนึ่งสปิริตหรือจิตวิญญาณเนี่ยของคนคนหนึ่ง มีความสามารถด้านใดบ้าง การทำงานเป็นยังไงการใช้ชีวิตเป็นยังไง นี่คือ เด็กคนคนหนึ่งนะครับ ต้องถามตัวเองครับมีแบบนี้ขนาดไหนนะครับ แน่นอนแหละครับ อายุ ยิ่งสูงต้องยิ่ง positive ใช่ไหมครับอายุยิ่งมากยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีแต่ไม่ใช่อายุยิ่งมาก ทั้ง3ด้านนี้กลับถดถอย ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งมากยิ่งเรียนรู้ยิ่งสะสมยิ่งมีการพัฒนาการของตัวเองขึ้นมานะครับ อันนี้คงไม่ลงลึกนะครับ เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกคนก็ รู้หรือไม่รู้ผมไม่รู้นะ แต่ต้องรู้นะครับต้องรู้ ไม่รู้ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะ บทบาทของใครบ้างครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขัดเกลาทางสังคมให้คนคนหนึ่ง การขัดเกลาทางสังคมนะ พอเราอยู่ในสังคม เราเรียนรู้สังคมวิทยา เราเรียนรู้ กลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับการขัดเกลาทางสังคมก็จะขัดเกลาทางด้านบทบาทของตัวเองบุคลิกภาพมารยาททางสังคมการรู้ฐานะทางสังคม การเรียนรู้การมีจิตอาสาโอ้นี่ เยอะมากเลยนะครับการขัดเกลาทางสังคมที่จะเกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งหรือแม้แต่ตัวเราเองที่ทุกวันนี้ เป็นไงครับแรกๆก็ต้องบทบาทของครอบครัวนั้นมีเป็น ปฐมบท บทเริ่มต้นก็คือครอบครัว ก็ควรจะต้องสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การเลี้ยงดูต้องเลี้ยงดู generation ต่อ generation พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูบุตรนะครับไม่ใช่ให้ปู่ย่าตายายหรือทวดหรือ นะหรือใครก็ตามเนี่ยที่มาเลี้ยงดูมันจะข้าม generation ไป ตอนนี้ประเทศไทยผมว่ามีปัญหามากนะครับ ชุมชนและก็สังคมนะเป็นบทบาทที่จะเข้าสู่เป็น localization นะครับ สังคมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น มีความดีงามอย่างไรมีลักษณะอย่างไรคนก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ บางทีถ้าลงลึกไปอีกของระดับอำเภอจังหวัดภูมิภาคประเทศอย่างนี้นะผมก็แต่ ภูมิภาคก็จะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันไปนะครับของแต่ละ สังคมชุมชน สถานศึกษาแน่นอนแล้วครับมีบทบาท ยาวนะครับบางคนตลอดชีวิตเลยเพราะเรียนต่อยาวๆเลยนะฮะ แล้วก็ข้อสำคัญครับตนเอง ต้องมี ความรู้ความอยากที่อยากจะพัฒนาตนเองอยากจะก้าวสู่ ความสำเร็จในอนาคต ตัวเรานั้นครับสำคัญเห็นยังครับตัวตนของคนคนหนึ่ง เป็นอย่างไร อันนี้เป็นการตกผลึกนะครับลองดูช้าๆหรือฟังอีกรอบครับแล้วก็คิดไป ว่าร่างกายจิตใจสติปัญญาของเรานั้นเป็นอย่างไรในบริบทสังคมที่เราอยู่ ในบริบทสังคมที่ เราเห็น นะครับ เป็นอย่างไร เราเท่านั้นนะครับ ตัวเราเท่านั้นที่ตอบคำถามนี้ได้ ร่างกายจิตใจสติปัญญาของตัวเราหรือของคนรอบข้างหรือคนในสังคม ลูกหลานบุตรหลานของเราเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ